โรคฝีดาษลิงนะคะหรือฝีดาษวานรนะติดต่อได้จากเมื่อก่อนติดต่อจากสัตว์สู่คนเดี๋ยวนี้ติดต่อจากคนสู่คนได้นะคะอาการของโรคฝีดาษลิงนะคะจะมีอยู่สองระยะนะคะระยะแรกคือระยะฟักตัวนะคะระยะฟักตัวก็อยู่ประมาณห้าถึง ห้าวันถึงยี่สิบเอ็ดวันนะคะก็หลักๆก็ประมาณสัก หนึ่งถึงสาม อาทิตย์นะคะก็จะเป็นระยะฟักตัวนะคะหลังจากที่เราได้สัมผัสใกล้ชิดกับคนที่ มีเชื้อนี้นะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นระยะระยะของแสดงอาการก็จะมีมีไข้นะคะมีต่อมน้ำเหลืองโตนะคะอ่อนเพลียปวดศีรษะได้หลังจากนั้นก็มีระยะเป็นระยะมีผื่น นะคะระยะที่ที่ผื่นขึ้นก็อาจจะเกิดหลังจากมีไข้ขึ้นประมาณสัก สี่ถึงห้า วันนะคะหลังจากมีผื่นปุ๊บก็จะเป็นระยะที่อาการทุเลานะคะปกติแล้วอาการก็จะหายน่าจะประมาณสักเดือนเดือนกว่าๆนะคะนับก็อาการน่าจะน่าจะหายถ้าไม่มีอาการแทรกซ้อนที่ที่รุนแรง